รีวิวชีวิตสาวชาวป่านะคะ อยู่ใต้ต้นขนุน ตอนนี้เราอยู่ในป่านะคะ ขนุนมันก็จะร่วงลงมา หุย ขนุนเนื้อแน่นมาก
เออกัดกูแล้วบัดนี้ ก็เบิ่งนี่ล่ะ
แต่เม็ดมันลีบมาก
บอยเบิ่งนี่ นี่บอยตัดเมื่อเนี่ยนี่
ฉันกินขนุนได้ไม่เยอะเพราะว่า ถ้าเป็นกระเพาะ
นี่นี่หน่วยนี่ และต้นนางหันที่ตั้งอยู่ในหัน
อันนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันได้นี่
โมเมนหนังเนี่ยนั่นป้ายเนี่ยนั่น
ก็มันก็กรอบอยู่นี่ไง
นั่นหน่วยอยู่ข้างใต้มันตัดเมื่อไปให้ยาย
บอกขี้ขาน ไม่เอาเลยฉันได้เป็นคนปอกฉันไม่ปอก ก็ไม่มีใครทำไงฉันเลยไม่อยากเอากลับไง ว้าว กินสัก 2-3 เม็ดพอนะคะ นี่มันสุกนะคะมันร่วง ดูนี่